โอเคผมก็ใครเห็นผมสู้กับโก้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยผมไปโก้มา
ครับผม
โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นโก้เกิดอะไรขึ้น
เกาะแตก
ใช่เหรอเรียบร้อย
ให้คุกกี้ทำนายกัน
สวัสดีครับผมดีครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ผมวันนี้ผมมาเปิด Lucky Block สู้กับใครครับผม
คุณโกครับครับผม
โอเควันนี้เราอยู่กับโก้นะผมเรามาเปิด
นี่
Lucky Block อะไรครับ
LuckyBlock Programs นะครับ
ใช่ครับผม Lucky Block Programs ครับผมสี่สิบแปดอันนะผมแล้วก็เนื้อหมูอีกชุดหนึ่งนะครับผมโอเคก็ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยครับผมแล้วก็ส่วนโก้กี่ไลค์ครับ
สิบไลค์
โอเคของโก้สิบไลค์ครับผมก็โก้มากดไอ command นี้กันตายของไม่ตกโอเค
โอเคพี่
แล้วเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูตรง สนามประลองก่อนไหมว่าเราที่เราจะสู้กันเนี่ยมันเป็นยังไง
จัดไปพี่
โอเคครับจัดไปครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ โอเคตอนนี้ก็จะมืดละโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปปรับตอนเช้าในตอนที่เปิด Lucky Block นะครับนี่ครับผม
อะไรครับ
ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยก็ได้นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นลาวากับน้ำแข็งครับผมนี่
อ่าสุดยอดพี่
ก็ ของโก้จะอยู่ตรงไหนนะลืมละ
ตรงนี้ครับพี่
โอเคโก้จะอยู่ตรงน้ำแข็งครับผมผมก็จะอยู่ตรงลาวานะครับโอเคจัดไปเดี๋ยวเราไปเปิด Lucky Block กันเลยดีกว่าไปโก้ไป
อ่ะ
โอเคจัดไป นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดใน
ครับ
Lucky Block เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดในสนามประลองครับผมไปเปิด Lucky Block ข้างในนั้นนะครับ โอเค จัดไปจัดไป Lucky Block นี้น่าจะ ผมยังไม่เคยเปิดเลยนะไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวขอไปปรับตอนเช้าปั๊บ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดเลยดีกว่าครับผมโอเคไหมพร้อมยัง
อะไร เอาแล้วพี่
โอเคสามสองหนึ่งไป
ครับ
โอเคผมกล่องแรกโอ้ไม่มีอะไรเลย
พระ
What
พระ
โอ้โหได้มาแล้วโหโก้ช่วยด้วยโก้โก้โก้
ให้ฟองน้ำ เฮ้ย อะ
โก้ เดี๋ยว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 
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
เดี๋ยว
โอ้พี่ผมมีบาซูก้า
ยิงมันเลยยิงมันเลยโก้ยิงมันเลย ยิงมันตูม
อะ
เกือบตายโอ้ยมันยังอยู่นี่มันยังอยู่นี่โก้
เออ
ระวังโก้ระวัง โอ้
ยิงโอ้
ตายหมด
<laughs>
ตายหมด
จบแล้ว
แล้วหมูหมูมันตายวะเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว นี่เป็นศพเลย
ไหน เราไปดูเกาะอ๋อไม่มีเกาะ เกาะหายเกลี้ยงเลยโอ้ทำไมโก้ได้ของดีทำไมพี่ไม่ได้เลยวะเนี่ย
ไอ้นี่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 
โอ้โหระเบิดโอ้ตายละ <laughs> อืม
อ่ะ จบแล้วพี่
จบแล้ว
โอ
<laughs> งงไปหม้ดละโอ้ยได้รองเท้าไวรัสมาเอ้ยได้กางเกงไวรัสมาสวยพี่สวยโอ้
พี่ เฮ้ย
จัดว่าเด็ดเลยนะครับตอนเปิด Lucky Block เราจะเดี๋ยวเราเราจะยังเป็นมิตรกันอยู่ครับนะ
อ่ะ คนแหลก
ใช่แต่พอเราถ้าสู้กันเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ถ้าเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเป็นศัตรูกันนะครับผมถ้าเราขึ้นสนามประลองนั้นไป
<laughs>
นะครับ
โอ้ของดีพี่อืม
ใช่พี่ก็ได้ของดีเหมือนกันพี่จะฟูไว้น่ะ
สุดยอดเลย
พี่ได้ดาบอะไรไวรัส sword legendary โอ้โห อันนี้รองเท้าอะไรอะฮะ
พี่ดีมพี่ดีม วันนี้เป็นวันเกิดพี่ใช่ไหมนี่นี่นี่
ใช่ ไหนไหนไหน
เอ๊ะ นี
เค้ก่ พี่ยังไม่หิวไงเอ้ยกินได้ด้วย
<laughs>
กินแล้วมัน
กินได้
โอ้โหสถานะเพียบเลย
อ่ะ
โอ้โหโอ้ เดี๋ยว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 โอ้
โอ้ย ทีเดียวตาย
โหเดี๋ยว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  นี่ขนาด
เฮ้ย
โอ้โหก่อหายหมดเลยอะ
โอ้โหวิ่งโคตรเร็ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันโหดจังวะ ขนาดเลือดพี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ผมผมมีดาบผมมีดาบ
มาจัดเลยโก้จัดเลยพี่ก็มีดาบแต่พี่
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะมันตีมันไม่โดนโคตรแหลก
ใช่ไหมมัน
มันตายแล้ว อ่ะ
โอเคอ่ะตะกี้มันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่โอ้โหมันโหดเกินละ
มันไม่ตาย
เริ่มงงไปหมดแล้วตอนนี้ อือหือเรียบร้อย
เออมันตายแล้วพี่
โอ้โหมันจะรุนแรงอะไรขนาดนั้น
โอ้โหพี่มันอย่างเยอะ
ใช่เออแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับเป็น พี่ปรับเป็นไอ
นี่คืออะไร
แบบไม่มี
ไอ
monster ก่อนก็ได้
อ๋อ peaceful โอเค
ใช่
ป้าบเรียบร้อย
โอเคพี่แล้วก็ปรับแล้วก็ปรับกลับ เป็น normal โอเคพี่
ไม่ต้องก็ได้ โหฝนตกอีกจบละ โอเคเอ้ยผิดผิด
อู้ เราได้อะไร
โอเค
โอ้โหเสื้อกรอบ Google นะ
โอ้โหเสื้อเกาะ Google ได้ดาบอะไรอะไรอีก
โอ้ยังโหด
โอ
ยังโห้ดโอ้ทีเดียวตาย
ทำโอ้โหเกาะพี่หายหมดเลยว่ะดีแล้วยังมีเกาะโคมอยู่ เออโอเคเยี่ยม อะไรเนี่ย อืมโอ้โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย
จัดการมาหน่อยพี่ <laughs> จัดการมาหน่อยพี่
ดุ้งหมดโหทีเดียวตาย
ผมมาฝากเอามาฝาก
สะดุ้งหมดเลย
อ่ะ อืมอืม
มี LuckyBlock เฮ้ยมีไวรัสบล็อกว่ะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยถ้าเรา
ได้รองเท้า อู้
นั่นคืออะไรอ่ะ
ได้เซ็ตเลยพี่
เดี๋ยวมันเป็นแค่บล็อกเฉยๆเหรอ เริ่มงงละ
อู้อย่างโหด
อะไรอ่ะก็เกิดอะไรขึ้น
อย่างฟูพี่ อืม
โอ้โหนี่ฟูเลยเนี่ยฟูไวรัสอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่เปิดมันได้เป็นชุดเลย
โอ้โหทำไมของพี่มันไม่ไม่มีบ้างวะ
อู้
What โอ้ซอมบี้ตัวใหญ่โอเคมันไม่ทำอะไรเราดี
บวกเจ็ดร้อยอ๋อมันบวกเลือดพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 เอาพี่ได้เสื้อมาละ ได้เสื้อฟ็อกมา
เออ
โอเค
ได้ลองได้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 อะไรไม่รู้
สุดยอดไปเลย จัดไปเราเหลืออีกก็เหลือเท่าไหร่
เราอยู่ยี่สิบเจ็ดครับ
โอ้โหทำไมพี่เพิ่งสี่สิบสี่เองนะโอ้โห
เออ
ไวเกิน <laughs> เฮ้ยโก้โอ้
โอ้ จบแล้ว
จบละ
พี่ปรับเป็นเพชรฟู
พี่ฟูพี่ฟู
เออ เออพี่ฟู
ป้าบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
โอเคพี่
คือคอมแลกใช่ไหมโก้โอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันมี monster ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับเป็น peaceful ให้แล้วกัน นะ
โอเคพี่
พี่เข้าใจพี่เคยเป็นมาก่อน <laughs> ไม่ได้อะไรมา
ครับ <laughs>
ไวรัสอีกแล้วเหรอไวรัสบูทอ๋อโอเค
โอ้โหแม็กคิว
โอ้โอ้เดี๋ยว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 แฟดเลยนะน่ะโก้ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ผมก็มี
โอ้โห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 
เดี๋ยวเราจะใช้
โอ้ยทะลุโลกทะลุโลกทะลุโลกเดี๋ยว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 ถอดก่อน ใช้
ตอนนี้ผมยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใช้
ใช้ Google Chrome เหมือนเดิม
เสื้อตัวไหนไอชุดเกราะตัวไหนเนี่ย มีอย่างเยอะ
โอ้ข้างในมีระเบิด
อู้
น่าจะโอ้โห ป้าบได้เพชรมา
อืม knockback อื
พี่ว่า LuckyBlock นี้มันน่าจะไร้กาดอยู่นะ
ม
<laughs> มันมันไม่ได้ดีหรอกมันไร้กาดอยู่เลย
<laughs>
อืม ไวรัส อ่าโอเคเก็บไว้สำรองไว้ก่อนเรื่อยๆโอเค
โอ้ เอ้ยได้ไข่อะไร
ไข่อะไรโกโอ้ ติด
สปาว โอ้โห
โดนขังโอเคเดี๋ยวพี่จะรีบออกไปภายในไม่ช้า
โอ้
เฮ้อ เฮ้อ
ตอนนี้ผมคือผมเกือบครบเซตละ เอ๊ะ
โก้ใกล้เปิดหมดยังนี้
ได้รองเท้า เหลือสิบห้าพี่
โอ้โหทำไมไวจังวะพี่เพิ่งสามสิบสี่เองโอ้โห
<laughs>
โอเค
เออ
รอก่อนพี่โดนขังอยู่ เฮ้ย
speed แล้วผมจะใช้อะไรตัวนี้
อีกนานไหมนี่
เป็น speed แล้วก็ max heal
โอ้ทำไมขุดนานจังวะ ป้าบเร็วๆนานเกินแล้ว ขุด
อย่างฟูอย่างฟู
เดี๋ยวนานแปลกๆ
โอ้โห โอ้โห The Flash
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ
ยิ่งกว่าเดอะแฟต ยิ่งกว่า The Flash
<laughs> เดี๋ยวโอเคได้สักทีได้ออกจากโลกภายนอกแล้ว โดนขังมานาน
เดี๋ยวเราต้องเอารองเท้าออก
โอ้โหมีแต่ของดีๆว่ะแต่พี่ว่ามันก็ดีอยู่นะแต่ถ้ามันจะร้ายมันก็ร้ายเองเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ อะ
อืมถ้าจะร้ายก็ร้ายเลย
โอ้โห
ลัคกี้บล็อกนี้มันร้ายโอ้โอ้ โอ้
อะ จบแล้ว
พี่ฟู พี่พี่เดาเลยว่าความหลักพี่พี่พี่ฟูเลย
เฮ้ยเกือบตาย เกือบตายเลย
<laughs> เปิดมารัวๆอย่างเงี้ยแหละมันมีโอ้ได้ได้โคมมาใครสวยโอ้สวย สวยสวยสวย
โอ้ไข่มังกร
โอ้ รู้สึกว่าพี่จะตายบ่อยเกินไปละ
<laughs>
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ของผมจะเต็มเลยเนี่ย
ลัคกี้บล็อก
มีแต่ชุดเกราะโอ้โอ้
โอ้ LuckyBlock เดี๋ยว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  โดนขังอีกแล้ว ไม่ก็
speed พันเลยเหรอ จะเกินไปไหน speed อย่างเยอะ
โอ้ตายแล้วพี่โดนขังอีกแล้ว โถ่เอ้ยเกาะพี่หายหมดเลยเนี่ย
โอ้ <laughs> ผมมีอย่างเยอะพี่
ใช่เหรอ
ก็
เออพี่ตายเอา เดี๋ยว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 
เอ๊ะ
รีบขุดสิตายแล้วเกิดใหม่ก็ได้ ป้าบโอเค
ทำไมมันไม่ครบเซต
โอ้โหเต็มไปด้วย Ender Dragon ไม่ใช่ Ender Dragon ไข่ โอเค ป้าบ
อืมเกือบครบเซต
เอ้ยอะไรอะ อ๋อรองเท้านี้เรามียังวะ มีแล้วแต่อันนี้โหดกว่าวะโอเคสวยพี่สวย
เออพิก อู้ทีเดียวแตก
ทีเดียวแตกอะไรแตก
เออเออพิกซอมบี้
อ๋อ <laughs> อาตาเก
อ่า
ป้าบเฮ้ยได้เค้กของขวัญวันเกิด
ไม่
มีเค้กแล้ว นี่
เราต้องได้ให้อุ้ยได้ดาบอะไรเนี่ย
กิน ป้าบ เอ้ย อะไรนี่ โอ้ รองเท้าโคม เยี่ยม โอ้โอ้ย
อ่ะ
พี่รู้ พี่รู้ว่าแหลก โอเค รีบปรับ
<laughs>
ไม่งั้นเข้าไปนี่ตายแน่นอน
ตกใจหมด
<laughs> LuckyBlock นี่มันร้ายจังวะ อ้อ
อืมเราได้ดาบอะไรมาเนี่ย
ดับอะไรนี่
เออลัคกี้บล็อกผมหมดตอนไหน
ป้าบ ใช่หมดแล้วเหรอ
<laughs> หมดแล้วอีก
นี่ยังมีเหลืออีกอยู่นี่
เอ้ยยังมีอยู่เหลือสามพี่
ใช่ ไม่นะ เกาะข้า เกาะ โอเค ป้าบ
เหลือเกาะอย่างเยอะผม
อืม เกาะเยอะจริงแต่ก็มีเยอะๆดีแล้ว
ลุยใช้เกาะเลย
เพราะแม่งแตกง่ายมาก
เออพี่ใช่พี่
เกาะเกาะ อื้อหือ เฮ้ย อะไรเนี่ย ป้าบโอ้
ไม่รู้จะตัดสินใจใช้อันไหน
อะไรวะเนี่ย material อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้เอาไว้คราฟได้ เดี๋ยวพี่ออกไปตัดไม้แป๊บ แป๊บหนึ่ง
อืมครบเซตเลยพี่
ฟูแล้วเหรอ
เอ้ยยังไม่ยังยังไม่ครบแต่ครอบฟูลเลยพี่
เอาเรื่องนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาต้นไม้ก่อน
ยอด
แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลยเหรอ ฮะ
เราจะเล่นเล่นแท้งหรืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้ไม่มีแถวนี้
ทำไม
เอาเจอละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ต้นไม้จ๋า
เราจะใช้
ปาบ โอเค เอานี่ออก ชิบ
เอ่อปะ
เรียบร้อย เอ้า
อู้
เอ้า
ไอหมวกอะไร
หาย
อะ
เรียบร้อย แล้วเราก็จะคราฟมันออกมา เอ้า คราฟไม่ได้ หรือเป็นดาบวะ ถ้าเป็นดาบก็สวยเลย
อะ
หรือว่ามัน
มีเอนเดอร์โพ
มันเป็นแร่ มัน
เอ้ยได้ดาบอะไรนี่
ปาบ ชิบ
ปั๊บอือหืออย่างโหดอย่างโหด
เอ้า มันทำอะไรไม่ได้เลยด้วย ไม่ใช่เรื่องแล้วมัน เอ้า งงไปหมดละ
จบไปแล้ว
<laughs> งงไปหมดละ มันทำอะไรไม่ได้เลย
จบแล้วอันนี้
ใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมไม่ค่อยรู้ ผมเพิ่งมาเปิด LuckyBlock อันนี้เป็นครั้งแรก เออ มาถึงก็งงเลย
โอเคพี่
นะครับ โอเคโอ้
อะ
รองเท้าไวรัส ปาบ
โอ
ปาบ
้
โอ้ เกาะเยอะมากจริง ไอเนี่ย LuckyBlock นี้มีแต่เกาะเลยอะ เอาเอาง่าย
เต็มเลยเนี่ยผม
ๆ ที่มันมีเกาะเพราะว่ามันพังง่ายมั้งนั่นนะ
น่าจะใช่พี่
โอ้ ก็สามารถเชียร์กันได้ ผมว่าเชียร์โก้หรือเชียร์ผมนะครับ นะ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ
กระผม
จัดไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปแล้วเราจะต้องสู้กันนะครับ
เออ
ใช่
ใช่พี่
เอ้ยเดี๋ยว นี่ใครวะเนี่ย นิโก้เหรอ
ใช่พี่อะ
ใช่เหรอ ฮะ ทำไมพี่ตีแล้วพี่เจ็บเองอะ
ใช่ ก็ผมใส่เกาะสะท้อน
ใช่เหรอวะ จบละ
ของอย่างฟูของอย่างฟูเลยพี่
โอ้โห ชิบกายแล้ว แล้วไม่มีอะไรดีเลยนี่
The Fat
อ๋อ สีขาวๆ ไอ้ที่มันขึ้นว่า paper ป่ะ
ใช่พี่
อ๋อ โอเค ก็นึกว่าไม่มี รอพี่แป๊บ เหลืออีกสิบอัน
เอิม ผมจะใช้ผมจะเอาลิ้นพัน
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้จะใช้เซตอะไรเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดนี่อย่างบูท เลือดโก้บูทปะ
เต็มเลยพี่
เออ
ยาว
โอ้
เป็นเมตรอะ
ย
เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมยืนเลย
<laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยเปิดหมดแล้ว โอเค
เฮ้ยพี่เหลือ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 
เหลืออีกเหรอ
นี่นี่นี่
แป๊บนึงปรับเช้าก่อน
นี่นี่ นี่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 เหลืออยู่หนึ่ง LuckyBlock
ไหนพี่มองไม่เห็นเลือดมันบัง
นี่นี่นี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
มันไม่ใช่ LuckyBlock นะ
อ้าว
ใช่
จบแล้วแบบนี้
โหแต่เลือดพี่นี่อย่างเยอะโอเคพร้อมยังกว่าโก้
พร้อมแล้วพี่
เราจะสู้กันกี่ครั้งโก้
แป๊บนึง แล้วแต่พี่เลย
อ้าว อ้าว
<laughs>
แล้วพี่จะรู้ไหมนี่
เอาสัก กี่ครั้งแล้วพี่
สามตาไหมสามครั้งไหม
ได้พี่ได้ได้ได้
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นไปเตรียมก่อนดีกว่าแต่ยังไม่สู้ โอเค
โอเคพี่
จัดไปครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเราจะขึ้นสนามประลองกันเลยครับท่านผู้ชม
โอเค
โอเค ป้าบผมลาวาโอเค spawn เริ่ม spawn point ได้เลยนะ นี่
spawn point
ใช่ spawn point เรียบร้อยเราจะอยู่แต่บนนี้อ่าได้อาตาเก๋
แป๊บนึงนะพี่ ขอเวลาแป๊บนึง
เดี๋ยวขอจัดของก่อน อืม อันนี้โอ้อันนี้กากน่าจะกากโอ้ The Hulk Potion ถ้ากินไปน่าจะฮึกเหิมพอสมควร อาตาเก๋ อืมพี่พร้อมละโก้
โอเคผมก็พร้อมแล้วแป๊บนึงนะ
อ่าได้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 
อ่าโอเคพี่
โอเค โอเคผมก็ใครเห็นผมสู้กับโก้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยผมไปโก้มา
ครับผม
วู้
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้
เกิดอะไรขึ้นโก้เกิดอะไรขึ้น
เกาะแตก
ใช่เหรอเรียบร้อยโอ้ เราแรก ก่อแตกเลยเหรอโก้
ตบที ของพี่แตกนะไม่ใช่ของผม
เอาเหรอ เอ้าแล้วทำไมทำไมเองตายวะ
<laughs> เลือด มัน รองเท้าแตกเอ้ย
โอ
แล้วก็อะไรไม่รู้
้ มาเราสองครับผมท่านผู้ชม พร้อมไหมโก้
โอ้โหพร้อมแล้วพี่
เออรอบรอบนี้ถ้าถ้าสมมติพี่ชนะก็คือชนะเลยนะก็คือแบบไม่มีรอบที่สามนะ
ใช่พี่
แต่ถ้าเกิดรอบนี้พี่แพ้ก็มีรอบที่สามตัดสินโอเคนะ
ครับผม ครับพี่
โอเคไปสามสองหนึ่งไปลุย เออมืดเอ้า
จบแล้วเหรอเนี่ย
อ่าอีกรอบก็ได้อีกรอบอีกรอบก็ได้อีกรอบเดี๋ยวพี่ใช้ดาบ
เลือดมันไม่รี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวมันจะโกงเกินไปเดี๋ยวจะไม่ชาร์จดาบอันนี้ดีกว่าโหดาบเวลัสวอร์ด legendary นี่มันโหดมากละ โหไม่แปลกทำไมโก้ตายเลยแม่งบวกอัพโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
พี่ขอตายแล้วเกินใหม่ก่อน ป้าบโอเค
แป๊บนึง เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะใช้ดาบ
เลือดผมมัน มัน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 ไม่รีเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวจะใช้ดาบฟอกแล้วกัน ดาบไวรัสนี่มันแรงเกินไป
อ้าวทำไมมัน
แล้วก็ดาบ เคิร์ส อาตาเก เมื่อกี้โก้ใช้ดาบอะไรตอนนี้สู้กับพี่ครั้งแรกที่พี่ก่อแตกอะ
ในดาบใช้ดาบสวัสดอีพิกอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อพี่ไม่พี่ไม่มี
มันน่าจะโหดอยู่นะพี่
พี่เก็บดาบไวรัสไปละโอเคพร้อมนะโก้
เอ่อพร้อมแล้วครับพี่
โอเคจัดไปสามสองหนึ่งลุย
มันวิ่งเร็วเกินนี้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวผมถอดรองเท้าแป๊บนึง
โอ้โห อ่ะได้ได้ได้
มันมันจะเร็วเกินไปหน่อย
ไวเกิน
โอเคพี่มา
มา ลุย โอ้โหโอ้โห
เอออืม
โอ้โหปิวเลยนะนั่นน่ะ อุ๊
อู้ทีเดียวตาย
เดี๋ยวอันนี้ก็ฟอกเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ของโคตรฟู
ไม่คิดว่ามันจะแรงอ่ะอีกรอบนึงก็ได้อีกรอบนึงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ดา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  damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่
damage เหรอพี่มองไม่เห็นว่ะ เนี่ยพี่มองไม่เห็นอ่ะอย่าอย่าพี่เอาให้ดูไหมเนี่ยเนี่ยอ่ะ
เอ่ม
เอาไปดูเอาไปดู
มามาพี่
อันนี้ด้วย พี่มองไม่เห็นอ่ะ
แป๊บนึงนะ เออเออมีค้างมีค้างโอ้โหแป๊บนึง
เท่าไหร่ แต่เยอะอยู่นะไอ
เอ่ม damage สามสามพัน
มามางั้นรอบนี้รอบนี้มามา
นี่ นี่นี่นี่เอ้ยดาบดาบอยู่นี่
โอเคโอเคงั้นงั้นปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลย
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตาสุดท้ายครับผม
ผมผม
เอางี้ดีกว่าโก้ถ้าพี่แพ้รอบนี้คือพี่ให้พี่ให้โก้ชนะเลย
โอเค เอ้ยไม่เป็นไรพี่เราเป็นตามเกมพี่
เออนะไม่เป็นไร นะ
โอเค
คนชนะมีมีสิทธิ์อยู่นะเออมีสิทธิ์ให้แบบว่าเลือกได้มา
เอ้ยโอเค โอเคพี่
พร้อมนะโก้
พร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งไป อ่ะ
ไม่เข้าใจเลยอะทำไมเกาะ
what
เกาะหลอกลวง
what <laughs> ที่เดียวตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จบแล้ว เอาเป็นว่าพี่ชนะแล้วกันเอาเป็นว่าพี่ชนะ
อ่ะเอาเอาถือว่าพี่ชนะแต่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 เรามารีวิวดีกว่ารีวิวแต่ละอันดีกว่า อาตาเก๋นี่นี่เพิ่มเอ้ยไม่ใช่เพิ่ม <laughs> ก็ นี่เนี่ยเนี่ย
ครับพี่
ดาบเนี่ยที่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 พี่ให้ดูอะไวรัสอะเออลองตีพี่ดิว่ามันพี่จะตายไหม
โอเคพี่
อืม ฮะ
โอ้โหเกาะแตกเอ้ยไม่ใช่เกาะอะไรไม่รู้แตกรองเท้ามั้ง
แสดงว่าไอไอเนี่ยอันนี้ดีอันนี้ดีอยู่ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองให้
แปลว่าเกาะผม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเกาะแป๊บนึง อืม เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
อาตาเก๋
อ่ะพี่
อ่ะโก้ลองตีพี่ดิถ้าเกาะอย่างเงี้ย
เกาะแตก
อ๋อเกาะแตกโอเคเข้าใจละ คือมันพอจะโหดอยู่แต่มันคือมันชำรุดง่าย
โอ้ มันโหดที่เกาะพี่มันโหดที่เกาะพี่ไอ้เกาะเนี่ย
ใช่ อืม
ลองลองพี่ลองตีผมดิ
อ่ะได้ได้ได้
เนี่ยไม่ตาย
โอ้เกาะแตกอ๋อคือถ้าถือดาบไอเนี่ยคือเลือดเราจะบูทเลยเว้ย
มัน มันอยู่ที่เกาะพี่ ใช่ใช่พี่
ใช่
โอ้โหมันโกง <laughs> โคตรโกงเลยดาบนี้
อ่างั้น เดี๋ยวลองอันนี้ดิลองอันนี้อ่ะโก้ลองตีพี่อันนี้
โอเคพี่
น่าจะตาย เอ้าไม่ตาย แต่ก่อหายหมดเลย
แตกหมดทั้งชุด
ใช่ <laughs> โอเค
จบแล้ว
ก็ถือว่า LuckyBlock นี้คือให้มันรู้ไปว่าคือเกาะมันมันมีเยอะ มันมัน drop ให้เยอะ drop เราให้เยอะแต่มันพังง่ายใช่ไหม
ครับผม
โอเคโก้ปิดคลิปเลยโก้
โอเคพี่
อ่ะปิดคลิปเลย ไม่ไม่ไม่หมายถึงให้โก้บอกปิดคลิปไง
โอเคพี่
อ่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ผลสรุปคือพี่ดิมชนะนะครับ
ครับผม
โอเค ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ
แล้วก็
กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน
โอเค ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องโก้กันได้ครับผม
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม
ครับผม
เยี่ย
เดี๋ยว
บ๊ายบาย